รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการสยามโฟกัสไทม์ TV online นะครับรายการข่าวที่จะนำเสนอข่าวสารทั่วทั้งประเทศนำมานำเสนอต่อคุณผู้ชมนะครับช่วงโฟกัสข่าวเด่นวันนี้เช่นเคยคุณผู้ชมมีหลากหลายประเด็นข่าวที่เกิดขึ้นในสังคมของเราความเคลื่อนไหวต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาสังคมหรือภาคประชาชนนะครับความเคลื่อนไหวต่างๆเศรษฐกิจการเมืองสังคมรวมถึงปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชนนะครับทางทีมข่าวสยามโฟกัสไทม์ TV online ของเราก็จะมีการลงพื้นที่ทำข่าวสารต่างๆนำมานำเสนอส่งต่อไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาต่างๆให้ดีขึ้นนะครับสำหรับวันนี้จะมีประเด็นข่าวสารอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้นไปติดตามกันเลยครับ ผู้สื่อข่าวได้เข้าพบปะพระครูประหลัดจินดาอทินปะยะโยรักษาการเจ้าอาวาสวัดศรีวนารามหนองนกยางหมู่ที่ 5 ตำบลหนองพยอม อำเภอตะพานหิน จังหวัดพิจิตร ได้ให้รายละเอียดกับผู้สื่อข่าวว่าทางวัดจะจัดทอดกฐินสามัคคีเพื่อสมทบทุนในการปฏิสังขรณ์จึงขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีเนื่องด้วยกุฏิสงฆ์ของทางวัดได้สร้างมากว่า 50 ปี ปัจจุบันกุฏิสงฆ์ได้ผุพังไปตามกาลเวลาและทางวัดได้สร้างกำแพงแต่ยังขาดปัจจัยอีกจำนวนมากดังนั้นจึงบอกบุญมายังพ่อแม่พี่น้องร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีเพื่อให้วัตถุประสงค์ดังกล่าวสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีสำหรับกำหนดการจัดทอดกฐินสามัคคีในวันเสาร์ที่ 10 ตุลาคม 2563 ตรงกับวันแรม 8 ค่ำเดือน 11 ตั้งองค์กฐินที่ศาลาการประเรียนเวลา 17 นาฬิกาเจริญพระพุทธมนต์ฉลององค์กฐินและวันอาทิตย์ที่ 11 ตุลาคม 2563 ตรงกับวันแรม 9 ค่ำเดือน 11 เวลา 8 นาฬิกาถวายภัตตาหารเช้าแด่พระภิกษุสงฆ์เวลา 9 นาฬิกา 30 นาทีแห่องค์กฐินรอบพระอุโบสถ 3 รอบและเวลา 10 นาฬิกา 30 นาทีถวายองค์กฐินสามัคคีพระสงฆ์อนุโมทนาพรสำหรับผู้ที่มีจิตศรัทธาจะร่วมบุญสามารถร่วมทำบุญได้ที่ธนาคารกรุงเทพชื่อบัญชีวัดศรีวนารามหนองนกยางสาขาตะพานหินเลขที่บัญชี 288-082-2750 หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 082-774-5284
เพราะฉะนั้นก็ขอเจริญพรญาติโยมผู้ใจบุญใจกุศลที่จะมาร่วมบุญทอดกฐินในครั้งนี้นะในวันที่ 10-11 ตุลาคมนี้พ.ศ. 2563 วัตถุประสงค์ของการบอกบุญหรือว่าการทอดกฐินทอดผ้าป่า ก็วัตถุประสงค์ที่ทางวัด ของเรากำลังขาดทุนทรัพย์อีกจำนวนมากโดยเฉพาะเราจะบูรณะปฏิสังขรณ์ อุโบสถของเรา ซึ่งชำรุดทรุดโทรมไปมากสร้างมา40กว่าปีแล้ว เราจะทำการบูรณะทาสีมุงกระเบื้องใหม่ ส่วนบางส่วนก็ แปรก็อาจจะเปลี่ยนใหม่เพราะว่ามันเป็นแปรไม้สมัยก่อนที่เราสร้างกันมา หมายความว่าหมู่บ้านของเราเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะที่เราได้สร้าง อุโบสถของเราได้เสร็จมาถึงขนาดนี้ได้ทำกิจกรรมของคณะสงฆ์ได้ก็นับว่าเป็นบุญทีนี้อยากจะ บูรณะปฏิสังขรณ์ใหม่ ให้มันแล้วเสร็จ ก็จึงขอบอกบุญญาติโยมนะแล้วก็ มีการตอนนี้ทางวัดก็กำลังสร้าง ช่องเลดนะช่องเลดรอบวัดของเรานี่ก็น่าจะ ตก100 กว่าช่อง ช่องหนึ่งก็ทางวัดก็ ให้ช่างมาติดนี่ก็เขาคิดช่องละ 4,500 นะ 4,500 บาทนี่คือเป็นค่าเลทนะค่าเลทค่าแรงทั้งของทั้งแรง 4,500 บาทถ้าญาติโยมท่านใดประสงค์จะเป็นเจ้าภาพ ก็ขอเรียนเชิญเจริญพร ติดต่อมาได้ที่หมายเลขบัญชีวัด หรือเบอร์โทรศัพท์ 0827745284 พระครูปลัดจินดาอินทปัญโย นะผู้ดูแล วัดอยู่ณตอนนี้ท้ายนี้ ขออวยพรให้ญาติโยมทุกคนทุกท่าน ที่จะมาร่วมงานบุญงานกุศลในครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นประธานกฐินแต่ละสายก็ดี ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งหนึ่งประการใดก็สมความมุ่งมา่ปรารถนาเมื่อท่านมีทุกข์ขอให้ท่านหมดทุกข์เมื่อท่านมีสุขก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปทำการกิจการใดๆก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปเทินสาธุเจริญพร
ผู้ช่วยสุเทพปิ่นดอกไม้นะครับ ผมก็เป็นไวยากรณ์ของวัดหนองนกยาง อยากจะหาทุน มาทำ บูรณะโบสถ์ใหม่ทาทั้งทาสีทั้งหลังคามุงกระเบื้องมันผุ นะทางไอ้โบสถ์ก็ ทำมาตั้งเกือบ40 ปี ก็ ทางวัดก็ไม่มีทุนจะสร้างก็ขอใจบุญ ทั้งหลาย ขอให้มาช่วยทางวัดหนองนกยางหน่อยนะครับ ไม่ว่าบริเวณวัดไม่ว่าบริเวณในวัดเนี่ยมันก็ขาดจะอยากจะทำแต่มันก็ไม่มีทรัพย์สิน ไม่มีทุน ทีนี้ก็ขอร่วมมือกับเจ้าภาพที่ว่าจะทอดกฐิน วันที่ 11 ตุลานะครับ เป็นวันทอดกฐินที่วัดหนองนกยาง ก็อยากจะเชิญชวน พ่อแม่พี่น้องใจบุญใจกุศลมาร่วม ทำบุญกันนะครับ
ครับทั้งหมดนี่คือข่าวสารที่ทางทีมข่าวสยามโฟกัสไทม์ TV online นะครับลงพื้นที่ทำข่าวสารต่างๆเพื่อนำมานำเสนอต่อคุณผู้ชมนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวสารสยามโฟกัสไทม์ TV online ได้ผ่านทาง 4 ช่องทางด้วยกันช่องทางแรกทางเว็บไซต์สยามโฟกัสไทม์นะครับช่องทางที่ 2 ทางแฟนเพจ Facebook สยามโฟกัสไทม์ช่องทางที่ 3 ทาง Facebook สยามโฟกัสไทม์นะครับและช่องทางที่ 4 ทาง YouTube สยามโฟกัสไทม์ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมข่าวของเรานะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ